ต่อกันเลยเนาะ อ่ะ นะคะ ก่อนเฮาสิไปเบิ่งซองหนึ่งหมื่นหลักนะคะ ได้มาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ซองหนึ่งหมื่นบนเฮากะ อันนี้นะคะจะเป็นหวยซองที่เราลงให้ทุกคนแล้วนะคะ อาก็จะเหลือเป็นซองหนึ่งหมื่นบน แล้วก็ซองหนึ่งหมื่นล่างนะคะ ที่เฮาบ่ทันได้ลงกัน แต่ว่ามื้อนี้นะคะที่ที่ได้มานะคะ จะเป็นซองอ่าหนึ่งหมื่นล่างก่อนเด้อค่ะเด้อที่ได้มานะคะอ่าอยากได้สำนักใดคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันไว้เด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อทยอยอัปเดตกันไปเรื่อยๆค่ะคุณพ่อคุณแม่เพราะว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วมันใกล้แล้วเนาะค่ะเนาะใกล้ได้อ่าได้เฮกันแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวสิ ฉบาก็เริ่ม อ่ากดดันเซียนเพิ่นแล้วค่ะเร่งมือแหน่เด้อค่ะเพราะว่าหวยใกล้สิออกแล้วลงให้ เอฟ ซี บ่ทันเดะนี่เนาะว่าซะอ่าฉบาว่าเนาะอ่ะเร่งค่ะเร่งมือ อ่ะเดี๋ยวฉบาเปิดไลน์เพิ่นสักครู่หนึ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะ นะคะพอดีอ้าวคุณพ่อคุณแม่ นั่นเห็นบ่ค่ะได้ได้คลิปนี้สิได้นำกันทั้งบนทั้งล่างล่ะนะคะ เพิ่นส่งเข้ามาให้อีกแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับชุดอ่าสำหรับซองหนึ่งหมื่นบนมาเอาได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะคลิปนี้ถือว่าโชคดีเพราะว่าตอนแรกเพิ่นส่งมาให้ฉบาแค่แค่ล่างเนาะอ่ะเนาะคลิปนี้สิได้ฮอดบนพร้อมพุ่นละอันนี้จะเป็นซอง ห้าหมื่นล่างนะคะมาแปดกับเก้าเนาะเบิ่งกันก่อนนะคะและก็มีที่มาจากเลยเอาล่มล่มมือนี้ อันฉบามานั่งหักอันให้กงศูนย์เพิ่นตรวจงานล่มเริ่มมาแล้วค่ะนี่นะคะอ่ะ มีแปดกับศูนย์เนาะอ่าแปดกับศูนย์มีที่มาจากเมืองเลยแล้วก็ อ่าซองห้าพันบนจากบางบอนมาหกกับเจ็ด แล้วก็อันนี้เป็นมาจากเมืองเลยอันนี้เป็นบนล่างนะคะคนละหม่องได้กับมีที่มานะนะคะคนละเจ้าเด้อ นะคะอันนี้จะเป็นล่างของบางบอนนะคะ มาศูนย์กับหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น สายผู้กองสำหรับล่าง นะคะสำหรับล่าง แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นของผู้กองสำหรับบนนะคะอ่ะแบบนี้ล่ะคุณพ่อคุณแม่จวดจาดกันเอาวันนี้ฉบาสิเขียนให้เบิ่งของอ่าซอง อ่ะ ซองหนึ่งหมื่นล่างก่อนนะคะถือว่าโชคดีเด้อค่ะมื้อนี้เพิ่นให้มา เพิ่นส่งเขามาให้อีกตอนแรกเพิ่นส่งมาให้เฉพาะอ่า ซองซองล่างวันนี้สิได้ซองบนนำ อ่ะขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเด้อนะคะ อ่ะซองหนึ่งหมื่นบน มีเสียงนกเสียงอันนี้เนี่ยเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อมีฮอดเสียงรถพุ่นละเพราะว่า ซองหนึ่งหมื่นล่าง อ่าฉบานั่งเล่นอยู่ใต้ร่มไม้นะคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ นะคะ ว่ามื้อนี้สิได้ไปส่งงานอยู่ที่ ปลวกแดงนะคะระยองพุ่นล่ะคุณพ่อคุณแม่ หกแปด ล่างให้มาวิ่งเนาะ วันนี้ลงวันที่ลงวันที่วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดอะเด้อมื้อนี้ ใกล้แล้วอีก อีกสามมื้อเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะก็ได้เฮได้หมานกันแล้วเด้นี่นะคะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดเนาะออกวันที่หนึ่ง อ่ะล่างซองหนึ่งหมื่นให้มาที่ เจ็ดกับสี่ค่ะ ให้มาที่เจ็ดกับสี่ อืมมักนำบ่ งามบ่คุณพ่อคุณแม่งามอยู่เด้เนาะงามอยู่งามอยู่เจ็ดกับสี่เดี๋ยวจะบาดสิเขียนซองบนให้เด้อบันเด้อนะคะเดี๋ยวซองล่างนะคะอ่ะ แป๊บหนึ่ง จังแคปหน้าจอพร้อมกันก็ได้คุณพ่อคุณแม่ มันมาเด้อค่ะผู้ใดติดตามสำนักใดก็ได้ป๊าดมื้อคืนสิเว้าให้ฟังอีกเด้อคุณพ่อคุณแม่ สิว่า มา มื้อนั้นฝันว่าตำรวจจับมามื้อคืนนี่ฝัน ฝันว่าป๊าดไปเก็บเห็ดแหม เห็ดปวกแหมซะมาโพดมาโพแท้คุณพ่อคุณแม่เห็ดปวก มีแต่ดอกอัน ขึ้นใหม่ๆดอกจุ่มๆมันน่ะแหม ป๊าดเขาเจ้ามาขอเก็บนำฉบาฉบาบ่ให้เขาเจ้าเก็บนำแหมมื้อคืนแหมบ่ได้บ่ได้ว่าซั่นฉบาดึงเอาดึงเอามีแต่เหงาอันมีแต่ขาใหญ่ๆเห็ดปวกนะอ้างวดนี้ทั้งฝันได้เก็บเห็ดทั้งฝันตำรวจจับนี่หมานคักๆฉบาว่า หลายคนถามว่าฉบาซื้อตัวใดแหน่เลขล่างนั้นที่ฉบาซื้อไว้ฉบาก็ลงให้แล้วเด้ ลงให้แล้วเด้ว่าซื้อตัวใดแหน่เนาะ อ่าลงให้ไปแล้วนะคะว่ามีมีจักหางมีจักคู่นะคะ ลงให้ไปแล้วบางคนสิเห็นคลิปบ่น้อนะคะ เอาถ้าบ่เห็นก็ ถ้าบ่เห็นอีหลีก็คอมเมนต์บอกเด้อเดี๋ยวฉบาลงให้ใหม่ถ้าบ่เห็นกันอีหลีก็ได้ ถ้าไม่เห็นกันจริงๆนะคะก็คอมเมนต์บอกอ่ะเขียนบ่งามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าฉบาเขียนแบบนี้บ่ถนัดเลย นะคะวางใส่พื้นแล้วก็นั่งแบบนี้มัน บ่ถนัดนะคะเขียนไม่สวยก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่สวยก็สร้างดอกเนาะขอแต่ว่าเลขเข้าเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่ะซองหนึ่งหมื่นล่างซองหนึ่งหมื่นบน อ่าหลักหน่วยบนชลบุรีฉบางดลงเด้อค่ะเด้อหลายคนถามหา นะคะถ้าสำนักนักไหนที่อ่าเดินไม่ยาวหลุดนะคะเกินสามงวดนะคะแต่ว่าซ่องซ่องหลักหน่วยบนชลบุรีบ่ได้หลุดฮอดสามงวดดอกคุณพ่อคุณแม่มันมันเข้างวดหนึ่งหลุดงวดหนึ่งเข้างวดหนึ่งหลุดงวดงวดหนึ่งสินะฉบาก็เลยว่าพักไปก่อน พักไปก่อนเดี๋ยว ให้ สุอ่าให้แนวทางของเพิ่นมันนิ่งก่อนเดี๋ยวฉบาสิมาลงให้อีกนะคะ เข้างวดหนึ่งหลุดงวดหนึ่งสิมันมันบ่อยากอันนี้ปานใดนะคะฉบาก็เลยบ่อยากลงให้เนาะอ่ะ อันนี้เป็นซองหนึ่งหมื่นบนนะคะ หกค่ะ หกกับห้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หกกับห้าบน ล่างให้เจ็ดกับสี่บนอ่า ล่างเนาะ ล่างมาเจ็ดกับสี่อ่ะ แคปหน้าจอไว้ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอ อย่าว่าเอามือบังเด้อค่ะ เด้อฉบาสิอ่ะ มันล่มอ่ะนะ ติ่งไว้ก่อนอ่ะแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ ล่างมาที่เจ็ดกับสี่ซื้อติดเจ็ดติดสี่บนนะคะซื้อให้ติดหกติดห้านะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าฉบาจะมาลงแนวทางอ่าของพี่ เอฟ ซี บุรีรัมย์เนาะหลายคนถามถึงถามหากันหลายแห้งนะคะ ที่ฉบาลงหลักหน่วยเพิ่นไปแล้วเนาะหลักหน่วยบนบ่หลายคนถามว่าเอ้าฉบาอยากได้ อยากได้แนวทางของอ่าเพิ่นที่ฉบาว่าเลขติดล่างเพิ่นสามตัวมาโตกับเขาดีแล้วก็เลขวิ่ง อ่าวิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัวน่ะ หรือว่ากอดข้อกันมาน่ะห่วยตั้งแต่ปีหกเจ็ดเนาะค่ะ ปีหกเจ็ดนี่เพิ่นเอาสถิติไม่ฉบาเบิ่งเนาะเดินดีเดินยาวปีหกแปดก็ยังบ่หลุดบ่ฉบาก็เลยว่านำเสนอ เอฟ ซี นะคะบัดนี้มีแต่คนอยากได้นะคะ เดี๋ยวฉบาสิลงให้ซึ่งอ่าเลขวิ่งบนสองตัวนะฉบาลงให้ไปแล้วนะคะ ของ พี เอฟ ซี บุรีรัมย์แล้วก็เลขอ่าหลักหน่วยบนหนึ่งตัวก็ลงให้ไปแล้ว เพิ่นมีหลักสิบอยู่ค่ะหลักสิบนี่ แต่ว่ามันไปหลักร้อยสองงวดแล้วนะคะฉบาเบิ่งไปก่อนเด้อทุกคนเด้อนะคะ หรือว่าอยากได้กันบ่มันไปหลักร้อยสองงวด หรือว่าอยากให้ฉบาลงเลยนะคะ มันในปีหกแปดไปหลักร้อยสองงวดนะคะ มันจะกลับมาเป็นหลักสิบคือเก่าบ่นี่ละสองงวดบางหนึ่งค่ะละวางออกสามแปดแปดกับสามศูนย์เก้าแล้วมันไปหลักร้อยนะคะ รอบนี้จะจะจะลงบ่อยากได้บ่นะคะ ถ้าอยากได้หรือว่าจังใดกะแต่ว่ามันเป็นหลักสิบสองตัวนะคะ <coughs> หลักสิบบนนะคะ หลักสิบบนสองตัวถ้าอยากได้กะพากันคอมเมนต์ไว้ว่าอยากได้นะคะ พิมพ์ไว้เลยค่ะว่าอยากได้อยากได้ถ้าฉบาอ่านแล้วมันหลายอ่ามีแต่คนอยากได้ฉบาสิมาลงให้แต่เป็นหลักสิบบัดนี้ในปีหกแปดนี่มันเพิ่งไปหลักร้อยสองงวดนี่ค่ะนะคะฉบาก็เลยบ่มั่นใจว่าเออ เอฟ ซี สิอยากได้กันบ่นะคะ ถ้าอยากได้ให้พิมพ์ว่าอยากได้เดี๋ยวฉบามาลงให้กันแล้วกันเนาะอ่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ